ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนล นะคะ คลิปนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ค่ะ อยู่ที่วัดเกตนะคะอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งค่ะ ที่เขาบอกว่าเนื้อน่ากินมากๆเลยนะคะคือร้านนี้น่าทานมากเป็นร้านบ้านๆอยู่ในวัดเลยนะคะ นั่นก็คือร้านนัส-ตุ้ยก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งวัดเกตค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่เป็นเมนูของทางร้านค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวผัดเลยนะคะ
โต๊ะสองจบ
ขออนุญาตดูหน่อยนะคะโอ้น่ากินมากขอบคุณค่ะ
เนื้อรวมบะหมี่เนื้อรวม เออได้ มันไม่เต็มแล้วปกติมันจะล้น
อ๋อค่ะ อืม
ป่าโต๊ะเก้าใส่ถุง เสร็จจากโต๊ะเก้าแล้วก็โทรของป้า
อืม
สองถุงเป็นเย็นตาโฟ เฮ้ย ใส่ถุงเป็นเนื้อรวม เย็นตาโฟนะเบอร์โทร โต๊ะเก้า
กระเทียมเจียวค่ะ
เกาเหลาที่ธรรมดา
อันนั้นเนื้อเปื่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชิ้นใหญ่แบบนี้เลยเหรอคะ
แบบนี้เลยค่ะ ทุกชามไม่มีจกตาจ้ะ
สุดยอด
นี่คือเอ็นจ้ะ
ค่ะมีเอ็นด้วยนะคะ
รวมนี่คือเนื้อรวมธรรมดา
อืม ค่ะ เนื้อรวมนี้ก็ห้าสิบเหรอคะ
สี่สิบจ้ะธรรมดา
อ๋อสี่สิบธรรมดา
ใช่จ้ะถ้าพิเศษจะห้าสิบ
อ๋อพิเศษห้าสิบ อ่า
หอยทอดมายัง หอยทอดจ้า
อืม
เดี๋ยวถูกหัวแบบนี้ ป๋าโทรเย็นตาโฟด้วยเบอร์อยู่ในถ้วย เนี่ยได้อะไร
น่ากินมากทุกคน อ่ะไปเราดูอีกชามหนึ่ง ขอบคุณค่ะ <laughs> น่าทานมากค่ะ
อ่าเอาถาดขึ้นมาวางไว้ข้างบนให้หน่อย น้ำยังไงเย็นลูก
คือเนื้อชิ้นใหญ่มากทุกคน
ทีเดียวเลยนะครับ
ไม่เคยเห็นร้านไหนแบบหั่นเนื้อชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> แม่ค้าบอกร้านนี้แหละโอ้ เมนูอะไรอ่ะนี่เนื้อเปื่อยเหรอคะ สุดยอดค่ะทุกคน
ผมจะต่อจบทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวจะทำมีน้ำ
แม่ค้าก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนั้นเอ็นค่ะ อืม
สาโทเย็นตาโฟให้ก่อนสิ นานมากเลย
อืม
ใช่โทโฟจานนี้เนี่ย
นี่ค่ะเขาจะ
นี่เนี้ย
เตรียมใส่น้ำนะคะทุกคน
แล้วก็เสิร์ฟโต๊ะห้า เขา อันนี้คือห้าสิบ
อืม
แม่เสิร์ฟโต๊ะห้านี่คือห้าสิบ
ห้าสิบนะคะ
อันนี้อยู่ที่สี่สิบ
อ๋อ นี่
เนื้อเปื่อยจะเป็นแบบนี้
สี่สิบนะคะ อ๋อ เนื้อเปื่อยนี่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  โอ้ ค่ะ
โต๊ะ
น้ำเนื้อน่าทานมากนะคะ
โต๊ะสิบเอ็ดโทรก่อนป๋า
โต๊ะสิบเอ็ด
อ๋อ
เนี่ยเขาให้เบอร์โทร
นี่ค่ะ นี่
ก็ตอนนี้อยู่อีกประมาณสี่ห้าปีนะครับ
เนี่ยทุกคนเขาหั่นชิ้นเท่านี้เลยอ่ะ
ครับครับ
ไม่ตัดไม่ทอนนะคะ
ไม่ตัดไม่พออันนี้คือเป็นกะเพราเนื้อรวม
อ่ากะเพราเนื้อรวมนะคะ เขาก็มีวัตถุดิบหลายอย่างนะคะ อันนี้ไส้ค่ะ หูไส้ท่าทางแบบอ่อนนุ่มดีจังเลยค่ะ ถ้าสั่งรวมนี่ก็คือได้ได้ทุกอย่างเลยเนี่ย ที่ทางร้านเขามีนะคะ
นี่คือกะเพรา
อ่ากะเพราเขาจะจัดใส่ถ้วยไปก่อน
แล้วก็เส้นหมี่เนื้อรวมเนาะ
ค่ะ
เก็บตังค์ป๋า
นี่ค่ะ
เก็บตังค์
นี่ไม่ได้โชว์แล้วเนี่ย
อืม เก็บไว้ก่อนโต๊ะสิบเอ็ดแต่เขาไปไหนก็ไม่รู้ ป้ากินนี่ไหมคะกินนี่ก็ได้จ้ะโอเคหนูใส่ถ้วยไว้ให้แล้วรอตักน้ำอย่างเดียว นี่ค่ะป้า ไว้
เนื้อรวมนะคะ อันนี้เนื้อรวม เอ็นค่ะ พวกไส้พวกอะไรนะคะ
ค่ะมีพื้นที่เยอะ
อ๋อ ไส้เนี่ยน่ากินค่ะ
โมเลยนะตุ้ย
อ๋อ ตับนะคะ โอ้โห ชิ้นใหญ่มาก อืม
ที่นั่งโต๊ะไหน
รสเจ็ดก็ได้ค่ะ
โต๊ะเจ็ด
อืม
ถ้าจะสั่งเพิ่มครับ
สั่งเพิ่มต้องจดแล้วมาเสียบนะคะ
ก็เป็น
น่ากินมากทุกคน ไม่ได้ พริกค่ะ
ไม่ตามนะคะ
ค่ะ
ขอข้าวมาทางนี้ด้วยพี่เดี๋ยวพี่จะฝากขึ้น แล้วอีกจานหนึ่งกะเพราเนื้อเค็ม
โอ้โหอันนี้น่ากินมากค่ะ ชิ้นใหญ่ก็คือใหญ่แบบ อย่างนี้เลยนะคะ ว้าว
อันนี้คิดอยู่ที่หกสิบบาท
หกสิบบาทนะคะ ชามนี้ ขออนุญาตดูนิดนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ เริ่มจากใส่น้ำมันใส่เนื้อเค็มค่ะ กะเพราเนื้อเค็มห้าสิบใช่ไหมคะ
ใช่
ห้าสิบบาทนะ
โต๊ะอะไร
ก็เจ็ดนู่นไปนู่นจาน
แต่มีคนนั่งอยู่อะป๋า
อืม
มันกี่จานไม่ใช่เหรอ
อืมน้องนั่งอยู่คนนึงอะ ไม่ใส่น้ำตาลเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม อืม ใส่ถั่วใส่พริกอ่อนนะคะ
บอกยังไม่ได้รู้ว่าคนขายนะหรอ
อืม <laughs> ค่ะโอ้ อืม ว้าวขอบคุณค่ะ ไป
พี่คะหนูขอใส่กล่องเลยนะคะ นี่กระเจี๊ยบสีเขียว
อันนี้เป็นเมนูกะเพราเนื้อเหรอคะ
ไก่จ้ะ
อ๋อกะเพราไก่
ร้านที่มีไก่มีเนื้อมีเป็ดแต่ไม่มีหมู
อ๋อ มีไก่มีเนื้อนะคะ อันนี้เป็นกะเพราไก่นะจ๊ะ น่ากินนะ
เห็นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนข้าวให้จ้ะ แล้วข้าวเปล่าให้ป้า ไม่เห็นตอนผัดไทยผัดไทยไม่มีคนสั่ง
อ๋อ โอโมก็ลืมสั่งผัดไทยเลย
อิ่มแล้ว
อืม แล้วร้านนี้มีทะเลไหมคะ
อืม
อ๋อมีทะเลด้วยนะคะ
ผัดไทยทะเลผัดไทยทะเลจะแปดสิบผัดไทยกุ้งจะหกสิบกุ้งสามตัวทะเลจะมีหอยปลาปลาหมึกกุ้ง
ผัดไทยทะเล อ๋อ ค่ะ อืม โอ้โฮ ลืมสั่งเลย
อิ่มซะแล้ว
ระวังหน้าแม่ครัวทำอาหารคนเดียวนะคะ
ใจเย็นนะคะ
สิบคนสิบผักร้อยคนร้อยรสชาติค่ะ เปิด สิบโมงถึงบ่าย จะสั่งเป็นเนื้อเปื่อยแล้วเห็นอย่างอื่นน่ากินด้วย ทุกคนดูร้านนี้ค่ะ เนื้อเปื่อยจะไม่เหมือนร้านอื่นเลยนะ ชิ้นใหญ่มากไม่ตัดไม่ทอน นี่ค่ะทุกคน ชิ้นใหญ่ไม่ตัดไม่ทอน เบลเลอร์เลยนี่ค่ะ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะ ไส้ค่ะ ลูกชิ้น ก็มีเอ็นนะคะ นี่เอ็น น่ากินไหม นี่เอ็น ก็เป็นค่ะเนื้อสดเนื้ออะไรทุกอย่างเลยนะคะ ให้มาปริมาณหนึ่งเลยค่ะ ดูน้ำค่ะ หอม อืม น้ำซุปหอมหอมหวานหวานนะคะ อืม ตอนนี้เนื้อได้แตกออกจากกันหมดแล้วค่ะ อืม อืม อืมเนื้อเปื่อยดีจังเลย อืม กินเนื้อกัน เนื้อสด อืม อืม นุ่ม ไส้ค่ะ อืม อืม ไส้นุ่มมาก อืม อืม ไส้ลูกชิ้นดี เด้งเด้ง เอ็นแก้ว เอ็นแก้ว เอ็นแก้วค่ะ อืม โดยรวมจัดว่าเด็ดเลยนะคะทุกคนมีความน้ำมีความหวานหอมนะพอเราปรุงปุ๊บมันได้รสชาติที่เราปรุงเลยค่ะแล้วก็ เครื่องในหรือว่าเป็นเนื้อเปื่อยของเขาอะค่ะจะนุ่มนะคะทุกคนบางอย่างก็จะมี texture ให้เคี้ยวแต่ว่าไส้นี่คือเด็ดมากเลยมานี่คือต้องสั่งเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวต่อกันค่ะ กะเพราเนื้อเค็มค่ะเดี๋ยวเรากินกันเลยนะคะ ให้มาปริมาณหนึ่งเลยแหละ ก็จะมีแบบเนื้อในส่วนที่มีมันก็มีนะคะ นี่ค่ะ กินเลย อืม อืม ชอบมากอืม ถ้ามาต้องสั่งนะคะอันเนี้ยเด็ดเหมือนกัน อร่อยเลย อืม เนื้อก็แบบมีความนุ่มๆนะคะ แต่มี texture ให้เคี้ยวค่ะ เนื้อไม่เหนียวเลยอร่อยมี texture ให้เคี้ยว อืม เนื้อรสชาติเค็มๆนิดนึง โมกินได้แบบสองชามก็ได้นะอร่อยมากเลยแต่มีความเผ็ดค่ะเผ็ดร้อนเหมือนเขาใช้พริกแห้งค่ะ อืม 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 อืมอืม โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย